เอามื้อนี้มุง หลังคา ลงครัว เริ่มมุงแล้ว บุญนักสักไง ไกลแล้วไกลแล้ว ไอ้ส่วนหุ่มแล้ว โอ้ยภูมิใจ เนี่ย วัดตรงนี้แล้วมื้อนี้ บนมือนี้ฉันเพี้ยนก่อน มุงหลังคา มุงมันดีบ่หัวบ่เนาะนะ เป็นแรดลงมานี่ เปลี่ยนแต่พายุละพัด มื้อนี้ก็อ้อม หลังคา ลงครัว กำลังคืบหน้าแล้ว ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนบ่าย กินก็สวยแล้ว ฝนกำลังมาพอดี
ตกมามาตกมาลอง
โอ้ ตกกับบ่แห้ง เห็นบ่เมื่อคืนนี่ ปอกแปกปอกแปกมาเศร้าซ้ำ มันจะได้ใส่รถไถบ่ล่ะพอ
ใส่ดอก
ที่ <laughs> มันสิเลี้ยวก่อนเลยนี่
มื้ออื่นก็แล้วตัว
ที่
ยังนอน
เออ นอนหน่อยหนึ่ง นอนเดียวนะก็แล้ว
น้อยนี่ก็มันสิเลิกคนแล้ว ใส่มาถมอยู่บ่มี บ่มีดินหมดแล้วบ่ดิน
เออ
ดินบ่พอเลย
ดินบ่พอวะ
พอเด้
นี่แล้วสิทางหลังหมดแล้ว เอาขึ้นมาเอา
รอกัน
เออ เอาแมคโครขวดมา บน บ่เอาอีหลี ฝนสิแรงไปจังซี่แหละ
สี่ห้าตก คือเรื่องการตกดูอยู่
ไปใช่ก็พอ
เรื่องการ
โอ้เมืองกัน
ตกเกียบทุกมื้อ
เมืองกันทางเราย่องทางกรุงเทพพุ่นละหม่องเขาบ่เฮ็ดนาพุ่น ตกดีโพด
ตกดีอยู่ เรื่องการตกเจ้าห้อยมาตกเลย อำเภอหนองบัวนั่นโน่นสังนี่ละ
เออ
ไล่อยู่น่ะโน่นสังนี่สิไล่ก็มี
แล้วดันไปมึงแย่มันมาดันขึ้นไปไว้ ดันไว้ ไปเขาจะวิ่ง บ่เยอะมันได้อยู่ ดัน ยิงเลย ทุกไปทุกไปได้หางมันตก
แต่ก็ไปนำมึง แล้วมาบึ้มมารถ <laughs> เพื่อเนี่ยติดตาม คนหนุ่ม คนหนุ่มเหลือหน่อย
มันจังซี่ มันง้อพี่
อะไร
มันง้อพี่
มันเป็นอันมองล่างน้ำเขาเจ้า ล่างน้ำมันมานี่ ล่างน้ำ งอมัน เอา
ดึงดู ดึงที่คอ โอ้ย
เดี๋ยวเด้อยิงหางก่อนค่อยดึง
บ่อึดหม่องอยู่บัดนี้
มีก้อนหนึ่งน้ำคนไม่อยู่ ดึงพุดเลย ดึงได้เลย เป้าเจ็ด ยิงดีๆแล้วใช่ทอด
<laughs>
ชลบุรี5 เซน
3 3 3
3
ปูกลางเลยปูกลางเลยกลาง
ตัดสังกะสีออก ขึ้นมาเบิ่งตรงหลังคา ขึ้นมาถึงแล้ว ได้หุ้ม สัก เฮ้ยเหลี่ยมตาปะเนี่ย
พอเวียงมันหันเวียงออกมาหลายเติบเลย บอกว่าตีเวียงออกมาหลายเติบ
เปิด เขาสิมาเบิ่งหน้าเขาสิเฮ็ดหน้าให้เราให้แหลม
ไอ้เที่ยง ว่า
ฮะ เดี๋ยวออกไปก่อน
รับได้ที่คนเลย
โอ้ยมันเป็น งามแล้วงามแล้ว
สังกะสี สังกะสี
เพชรยางมานี่เอาไม้มา นุ่มมา
นี่ทาง
เอา มันมือได้เลย
เอาเด้อทางกันมา
กดลงไว้ กดทางลงไว้
ค่าตัวนี้ละเออตัวนี้ละเอามาเออ
เอา
อ่า โอ้ทนดอก ทนอยู่บ่มามึงเอ้ยอยู่ได้
<laughs>
บ่เห็น
อยู่หลังไหนไรให้เบิ่งด้วย
ต้นนั้นสุดท้ายต้นนั้น ฟังทางจับตีนี่ละ
ฮะ
6เส้นเลย
ตัดออก อันโล่งๆน่ะ
6เส้นเลย6เส้น
6 เส้นไปเลย
หน้าแนวแบนมันน่ะตัดออก เนี่ยมันบุ่มได้ป่ะ
โอ้ย
ไปดิ
โอ้ย
ตอนนั้นละตัดลงเป็นแปลนนั่นละออก มาลงมากันดู
นี่
ถึงมุมกันจะค่อยง่าย
เจ้าคือเอาไปหลายแดง
จับได้อยู่หรอก
อย่างงานด่วน งานด่วน
ง่ายแค่ท่าน
เดินชมเดินชม เป็นจั่งซี้เด้อเทิงๆ
น้ำอยู่หน้า
อาวิดินน่ะ
แม่น โอ้ต้องพูดเลย
อ่ะไม่รู้ ดันเข้ามา
ติดหัวนั่นแต่นะติดหัว หัวนั่นใส่มือ
เจ็บบ่
ปึ๊ด
เออ น็อตแน่นำ ขอน็อตเนี่ย
โอ้ยถุงเลยน็อต น็อตเบิดแล้ว หมดแล้ว
ไปเวงแล้ววนขี่รถไปทางอื่นแล้วบ่
ปักแต่ที่ได้ง่ายได้ป่ะนี่ ปักแต่สุดแล้ว
ยิ่งงานนี่ก็สุดเลยถอดปลั๊กง่าย
แง่ปักแง่ปัก เอาใกล้สุดเราฟังไหม
ไปวัด
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้สุดแล้ว
ไกลเจ้า
ไปแผ่นยาว
มุงมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว มาได้ครึ่งหนึ่ง
เอาแค่ไหน ลงแล้ว
ลงก็ลงได้
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว ทั้งฮ้อนทั้งหิวแล้ว
เราอยากหูคือ ต้นไม้เรา
มื้ออื่นก็ไปไหนมา
เอาแผ่นนั้นไปเก็บไว้มันสิหลง ที่มันเหลือเนี่ย
แผ่นนี้บ่
เออ
บ่แม่นเขาอ่ะคือสมัยบ่แม่นเขาไหลมา
ไหลบ่ได้
เอามื้อนี้ได้ซ้ำ
มันบ่
พ่อใหญ่เพิ่นก็เมื่อยแล้ว มันหิวข้าวแล้ว บ่าย
ไปไล่พุ่นมาบัดรู้จัก
เอิ้นเอาต่อ
ไม้ก็เลี้ยงเต้า